ป่าสยองนางตานี โต้งกับชัยสองหนุ่มหัวขโมยประจำถิ่นได้แบกร่างที่หมดสติของนัทมาทิ้งเอาไว้ที่ป่าช้าร้างซึ่งเต็มไปด้วยต้นกล้วยตานี พวกเขาคิดว่าบริเวณนี้เป็นที่ลับตาคน คงไม่มีใครมาเห็นแน่นอน ทิ้งมันไว้ตรงนี้แหละ เอ็งแน่ใจนะว่าไม่มีใครเห็นน่ะ ถ้าจะเห็นก็มีแต่นางตานีเท่านั้นแหละ พูดเป็นเล่นน่ะ ก็เอ็งดูดิวะป่าช้าอะไรมีแต่ต้นกล้วยตานีเยอะแยะไปหมด คงไม่มีใครมาเห็นหรอกนะนอกจากผีนางตานี ข้าเลยอยากเห็นจริงๆว่าผีนางตานีจะสวยสักแค่ไหนจะจับทำเมียให้หมดเลย <laughs> ทั้งสองพูดเล่นกันหัวเราะเสียงดัง และคิดว่าอีกไม่นานนัดก็คงจะตาย ซึ่งจะเป็นผลดีกับพวกเขาเพราะจะได้ปิดปากที่นัดไปรู้เห็นว่าโต้งกับชัยเป็นคนขโมยพระพุทธรูปในวัดและยังเผากุฏิไม่ให้หลวงพี่ในวัดตามมาได้ นัด ซึ่งเป็นเด็กวัดผ่านมาเห็นเข้าพอดี ทำให้โต้งกับชัยรุมทำร้ายจนเขาสลบ นำพระพุทธรูปไปซ่อนเอาไว้แล้วแบกเอาร่างของนัดมาทิ้งที่ป่าช้าร้าง ทั้งสองกำลังจะเดินออกไป แต่อยู่ๆก็มีหญิงสาวหน้าตาสวยห่มสบายสีเขียวในตาสีเขียวเดินออกมาจากต้นกล้วยตานีขวางทางพวกเขาเอาไว้ พวกเขาเห็นกับตาแข้งขาสั่นไปหมด เฮ้ย อย่าอย่าบอกนะว่าว่านี่คือผีนางตานี
พี่อยากเห็นฉัน แล้วก็อยากได้ฉันไปเป็นเมียไม่ใช่เหรอ
ข้าแค่พูดเล่น
แต่ฉันไม่เล่นด้วย เพราะฉันไม่ใช่เพื่อนเล่นของแก
นางตานีกระแทกน้ำเสียงดุดัน ยื่นมือสองข้างยาวเฟื้อยออกมาบีบคอสองหนุ่มไว้แน่น จนพวกเขาต้องยกมือไหว้ขอขมา ข้าขอโทษข้าไม่ได้ตั้งใจจะลบหลู่แม่นางตานีเลย ต่อไปข้าจะไม่ทำอย่างนี้อีกแล้ว ส่วนข้าไม่เกี่ยวนะไอ้ชัยเนี่ยมันเป็นคนพูดลบหลู่แม่นางตานีเอง เฮ้ยไอ้โต้งไอ้เพื่อนเลวจะเอาตัวรอดคนเดียวหรือไงวะ
ไม่ต้องเถียงกัน เอ็งได้ตายทั้งคู่
อย่าอย่าทำพวกข้าเลยพวกข้ายังไม่อยากตาย
พวกเอ็งไม่อยากตาย แต่ก็สมควรตายไม่ใช่ ทั้งขโมยของวัด เผากุฏิ
สองหนุ่มตกใจมากที่นางตานีล่วงรู้ว่าพวกเขาไปทำอะไรผิดมา นางตานีบีบคอทั้งสองหนุ่มแรงขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้พวกเขาหายใจไม่ออก พวกเขาพยายามร้องขอชีวิต ให้โอกาสข้าเถอะแม่นางตานี ลูกข้ายังเล็ก ข้าข้ายังไม่อยากตาย ยังมีพ่อแม่ให้เลี้ยงดู เห็นใจข้าด้วยเถอะ นางตานีคิดว่าทั้งคู่จะเปลี่ยนตัวเองได้จริงๆ อีกทั้งนางตานีก็ไม่เคยทำร้ายใครจนตาย ที่นางทำก็เพื่อต้องการตักเตือนพวกเขาเท่านั้น นางตานีจึงปล่อยทั้งสองไป ขณะนั้นเสียงร้องเบาๆของนัทก็ดังขึ้น เนื่องจากเขารู้สึกตัวแล้ว นางตานีรีบเข้าไปดูนัทที่สลึมสลืออยู่ ตามเนื้อตัวมีแต่บาดแผลฟกช้ำ มีเลือดออกจากจมูกและปาก ลมหายใจเริ่มแผ่วเบาลงทุกที นางตานีเห็นว่านัทกำลังจะตาย หากเธอไม่ช่วย เขาก็อาจจะต้องตายก่อนอายุไข นางตานีจึงใช้ฤทธิ์อำนาจของตนเอง ร่ายมนต์คาถาเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บ จากนั้นจึงเป่ามนต์ลงทั่วทั้งร่างของนัท เพียงไม่นานนัก ตัวของนัทเองก็รู้สึกดีขึ้นอย่างน่าประหลาด แม้ว่าเขา จะยังไม่หายจากอาการเจ็บปวดจนหมดก็ตาม แต่ก็สามารถลุกขึ้นมาได้ ขอบคุณนะครับที่ช่วยผมเอาไว้ ถ้าไม่ได้คุณผมต้องตายแน่ๆ
ที่ช่วย เพราะเธอเป็นคนดี ยังไม่สมควรตาย
เออแล้วนี่คุณเป็นใคร ทำไมถึงได้มีอาคมขนาดนี้ นางตานีไม่ตอบคำถาม แล้วอยู่ๆ เธอก็เดินหายเข้าไปภายในต้นกล้วยตานี เพื่อแสดงให้เห็นว่าเธอคือนางตานี นัท เห็นนางตานีชัดๆ ก็ถึงกับขนลุก ขยี้ตาหลายรอบว่าตัวเขาไม่ได้ตาฝาดไป หากแต่ตัวของเขาเองก็ยังแปลกใจ ที่ไม่ได้รู้สึกหวาดกลัวนางตานีเลย ตรงกันข้าม กลับรู้สึกเป็นมิตรกับเธออีกด้วย เมื่อนัดปลอดภัยแล้วจึงเดินกลับวัด ระหว่างทางเหลือบไปเห็นแสงสีทองเงาวับกระทบตาอยู่ที่พงหญ้า เขาจึงเข้าไปดู ก็พบว่าเป็นพระพุทธรูปที่ชัยกับโต้งขโมยมา จึงแบกเอาไปคืนวัดได้สำเร็จ ส่วนหลวงพี่ที่สลบไปเพราะควันที่ไหม้กุฏินั้น ตอนนี้ท่านได้ฟื้นขึ้นมาแล้ว แต่ท่านจำหน้าคนเผากุฏิไม่ได้ จึงไม่สามารถให้ข้อมูลอะไรได้ นัดที่กำลังจะตัดสินใจบอกกับทุกคนว่าโต้งกับชัยเป็นคนขโมยพระพุทธรูปและเผากุฏิ หากแต่เขาก็ยังไม่มีหลักฐานอะไรมามัดตัวทั้งสองได้ ขณะเดียวกันในคืนนั้น โต้งกับชัยก็แอบเข้ามาหานัดที่วัด เพราะกลัวว่านัดจะนำเรื่องนี้ไปบอกคนอื่น นัดพวกข้าขอโทษให้ข้ากราบเท้าก็ยอม ใช่ใช่ข้าขอโทษข้าจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้ว พวกเขาทำทีร้องห่มร้องไห้แทบจะกราบเท้าไม่ให้นัดบอกใคร เขาทั้งสองอ้างว่าตอนนี้มีภาระดูแลลูกกับพ่อแม่ที่แก่ชรา หากพวกเขาเป็นอะไรไป แล้วใครจะดูแลครอบครัว พวกเขาขอเวลาอีกสักเล็กน้อย แล้วจะเข้ามาสารภาพเอง นัดที่เป็นคนจิตใจดีอยู่แล้ว เห็นน้ำตาของทั้งสองคนนั้นก็ถึงกับใจอ่อน แต่หารู้ไหม ว่าสองหนุ่มจอมขโมยจะไม่ยอมปล่อยให้นัดเอาเรื่องนี้ไปบอกกับใครเด็ดขาด คืนหนึ่ง พวกเขาถือโอกาสที่นัดเดินกลับจากร้านขายยา เพื่อไปซื้อยาให้กับพระในวัดเพียงลำพัง พวกมันกระโจนออกจากข้างทาง ตรงเข้าทำร้ายนัดอีกครั้ง แต่ทันใดนั้นผีนางตานีก็ปรากฏตัวขึ้น จับร่างทั้งสองเหวี่ยงลงกับพื้นจนได้รับบาดเจ็บ พวกเขาหวาดกลัวมาก ไม่คิดว่าผีนางตานีจะตามมาช่วยนัด สองหนุ่มรีบหนีไป และนำเรื่องนี้ไปปรึกษาลุงเสน ซึ่งเป็นหมอผีผู้มีวิชาคนหนึ่งในหมู่บ้าน เพื่อจัดการนางตานีให้พ้นทาง ก็อีแค่ผีตานีตนเดียว พวกเอ็งกลัวถึงขนาดนั้นเลยเหรอวะ ก็พวกฉันเคยโดนมากับตัวแล้วไงลุงถึงพูดได้ แล้วเอ็งจะให้ข้าช่วยยังไง ช่วยปราบผีนางตานีนะสิ ข้าปราบมันได้แน่ มันแค่ผีกระจอกกระจอกตนหนึ่ง ว่าแต่พวกเอ็งเถอะ เงินถึงหรือเปล่า ชัยกับโต้งลงขันกัน นำเงินมาบางส่วนให้ลุงเสนก่อน ถ้าเสร็จงานแล้ว พวกเขาก็จะให้เพิ่มตามที่ตกลงกันเอาไว้ ในคืนเดือนมืด ลุงเสนบอกให้ทั้งสองไปซื้อน้ำมันมาราดทั่วๆป่าช้า แล้วจุดไฟเผา เพื่อให้นางตานีออกมา แล้วแก ก็จะจับนางตานีใส่หม้อ ทั้งสองทำตามแผนทันที ไฟได้ลามไปทั่วป่าช้า เผาไหม้ต้นกล้วยตานี พร้อมๆกับเสียงร้องของเหล่าผีตานีที่อยู่ภายในต้นกล้วยจำนวนหลายดวงวิญญาณ ต่างพากันออกมา เพราะเจ็บแสบตามเนื้อตัว ลุงเสนเห็นผีนางตานีจำนวนมากก็ถึงกับตะลึง นางตานีที่เอ็งว่ามันตนไหนกันวะ เฮ้ย ทำไมมันเยอะแยะไปหมดอย่างเงี้ย นี่เอ็งจำได้ไหมวะไอ้โต้งที่มันทำร้ายเรา ข้าก็จะไม่ได้เหมือนกันน่ะแต่ตอนที่เห็นมันมีตนเดียวนี่หว่า งั้นลงจับใส่หม้อให้หมดเลยสิ ขืนจับใส่หม้อจนหมดพลังวิชาข้าก็หมดพอดีมีหวังข้าต้องตายแน่ๆระหว่างนั้นฝูงผีนางตานีที่เห็นลุงเสนกับสองหนุ่ม ก็พากันพุ่งทะลุเปลวไฟออกมา พวกเธอโกรธแค้นมาก พากันไล่ต้อนสามคนเข้าไปในวงล้อมของไฟ ลุงเสนที่เก่งกาจด้านวิชาอาคมก็จริง แต่พอเจอผีนางตานีหลายตน พลังวิชา ก็อ่อนลงไปในทันที เขาตกใจจนทำอะไรไม่ถูก แกพยายามร่ายมนต์คาถาใส่แต่ผีนางตานีก็สู้ไม่ถอย ลุงเสนหวาดกลัวจนสติแตก จึงวิ่งเข้าไปในวงล้อมของไฟเช่นเดียวกับสองหนุ่ม แล้วเปลวเพลิงก็ไหม้ร่างของทั้งสามคนจนสิ้นใจอย่างทรมาน ระหว่างนั้นนัดได้ยินชาวบ้านตะโกนเสียงดังว่าไฟไหม้ป่าช้าแต่ไม่มีใครกล้ามาดูเพราะกลัวผี นัดเป็นห่วงนางตานี จึงรีบมาดู พบร่างของทั้งสามคนตายในกองเพลิงอย่างน่าเวทนา โดยมีวิญญาณนางตานีห้อมล้อมอยู่หลายตน แต่อยู่ๆฝูงผีนางตานีก็รวมร่างเป็นหนึ่งเดียว กลายเป็นนางตานี ที่หน้าตาสวยงามตนเดียวกับที่ช่วยเหลือนัดเอาไว้ ผิวพรรณของเธอไหม้เพราะถูกไฟเผา เหมือนกับต้นกล้วยตานีที่ในตอนนี้ถูกไหม้จนเกือบหมด เธอเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับนัดฟัง ว่าเธอสามารถจำแลงกายเป็นหลายๆร่างได้ หากแต่ดวงวิญญาณของเธอมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น นัด เห็นสภาพของนางตานีแล้วเกิดความสงสารอย่างมาก จากวันนั้นตัวของนัดเองจึงได้มารดน้ำพรวนดินให้กับต้นกล้วยตานีในป่าช้าแห่งนี้ที่อย่างน้อยๆหน่อกล้วยบางส่วนก็ยังไม่ถูกไฟเผา นัดดูแลหน่อกล้วยเหล่านั้นเป็นอย่างดี ประกอบกับฝนที่ตกลงมา ทำให้หน่อกล้วยโตขึ้นเป็นต้นกล้วยใบเขียวชอุ่ม นัดยังได้ทำบุญใส่บาตรให้กับดวงวิญญาณของนางตานีทุกวัน ส่งผลให้ร่างของนางตานีที่โดนไฟไหม้ กลับมาสวยสง่ายิ่งกว่าเดิม
ฉันขอบใจมาก ที่เธอช่วยฉันเอาไว้
ก็คุณเคยช่วยชีวิตผมไว้ เมื่อมีโอกาสผมก็ต้องตอบแทน ผมเคยคิดนะ ว่าชาติก่อนๆเราคงจะเป็นเพื่อน หรือเป็นมิตรสหายกัน มีบุญเกื้อหนุนกัน ทำให้ชาตินี้คุณกับผมต้องกลับมาช่วยดูแลกัน แม้ว่าเราจะอยู่ต่างภพภูมิกันก็ตาม ทั้งสองหันมาสบตากัน ต่างฝ่ายก็รู้ตัวดีว่า ตนเองรู้สึกดีมากไปกว่าความเป็นมิตรสหาย แต่พวกเขาก็รู้สถานะของตนเองว่าอยู่คนละภพภูมิ จึงเป็นได้แค่กัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน ถ้าชาติหน้ามีจริง ก็อาจจะเป็นไปได้ที่ทั้งสองจะเกิดมาอยู่ในสถานะเดียวกัน และสามารถรักกันฉันคู่รักได้ ส่วนวิญญาณของสองโจรและหนึ่งหมอผี ก็วนเวียนอยู่แถวป่าช้านางตานี และกลายเป็นทาสของนางตานีเพื่อชดใช้กรรม คอยดูแลป่าช้าแห่งนี้ตลอดไป แล้วคุณคิดว่าคนกับผีจะรักกันได้จริงหรือไม่ คิดเห็นเช่นไร มา Comment พูดคุยกันได้นะครับ คลิปนี้เพื่อนๆชอบกันไหมครับ ฝากกดติดตามพวกเรากรุผี ทรี ดี ทั้งใน Facebook และ YouTube ด้วยนะครับ อยากให้เราทำคลิปอะไรต่อไป Comment มาได้เลยครับ ฝากช่วยแชร์คลิปนี้กันเยอะๆนะครับ ทีมงานจะตั้งใจทำ และพัฒนาช่องกรุผีต่อไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ